ทายกอวยพรให้พี่น้องแหน่ ให้ทายก ให้ อบต. ทายก ทายก สองทายกนี่นะ มา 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 มานั่งต่อหน้าหลวงพ่อพี้ อวยพรให้พี่น้อง บ่ให้จ่มให้พี่น้องได้อวยพร พ่อใหญ่จานนี่ต้องอวยพรเป็นผญา มา ยานมา นะ คุณพ่อสมบูรณ์ ทองสัน เอานี่ไปหนีบให้เพิ่นได้เนี่ย เอาพ่อสมบูรณ์กัน อวยพรเป็นผญา เอาอวยพรเป็นผญา เอาพี่น้องพนมมือ เพิ่นบอกเจ้าว่าสาธุเด้อ เอา ไม่
ผญาเนาะครับ ดัง โลโล เดี๋ยวนี้เว้าไมค์ก็กระแสใจได้ลาอ่อน นั่งเว้าไมค์ให้หนาจะรอด แต่เสียงผู้ข้าสิบ่ถึงเด้อ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตแก้วเวิง ใต้พื้นพิภพโลกา อย่าได้ลงอาญาใส่เวรเข็ญหาย ข้าขอย่อมือไหว้ ถวายท่านเจ้าคุณ หาผิดพลาด หาขลาดล่วงข้อ ขอท่านจงอภัยในทอน
เอาล่ะ ยกโค้ง
ปีใหม่นี่ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษมอยู่ยั่ง อายุวรรณังเจ้าสุโขยาโซป่วย ให้ร่ำร่ำรวยรวยอยู่ตุ้มลูกตุ้มเต้า ถ้าผองเฒ่าอายุยืน อายุยืนเด้อพี่น้องเอ้ย สาธุ
มีความหมายเนาะ
สั้นๆ มีความหมาย
อันนี้คือพร บ่เปิดไมค์บอก เปิดอยู่ เป็นพรของพ่อสมบูรณ์ ทองสันเนาะ อาจารย์เป้ ไวยาวัจกรวัด อาบานี่พ่อประสิทธิ์มาบานี่ อันนี้ก็ไวยาวัจกร อวยพร
ปัญญาบ่เป็น
ติด ติด ติด
เอาปัญญา ปัญญา
บ่เป็น บ่เป็นคือบ่สมบูรณ์ ครับ ก็ในวาระสิสิ้นปีเก่า ผมก็ขออวยพรให้พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มันสิ้นปีเก่าไป ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้มีแต่ความมั่งมีสีสุข ร่ำร่ำรวยรวย สู่ผู้สู่คนเด้อ ให้มันสิแนวความทุกข์ความยากความจน ให้มันเบิดไปกับปีเก่านี่ล่ะ ปีใหม่ให้ได้รับแต่แนวดีๆ เจริญเจริญสู่ผู้สู่คนนะครับ
โอ้ ดีหลาย เอาหมอลำ หมอลำ เปลี่ยนเปลี่ยน เอาหมอลำหมู มา เจ้าไว้ โอ้ย มาแม่ มาแม่
เป็นก็กลางก่อนลำ
เอาเก่งวันเอง ไม่วันเลย แต่จะลำโดดนะ ลำเดียวๆ น้อยๆ เข้มๆ
3 ชั่วโมงพอ
เอาใส่เกียร์อยู่บ่
ใช่
เอาสาธุเด้อ ผมขออวยพรให้ศรัทธาไทยทุกท่าน ผู้ที่มาในงานหว่านกุศลแจกให้ผมสิได้ส่งพร สาธุเด้อ เจ้าอย่าได้เดือดร้อนสรรพสิ่งแนวใด ขอให้สมพรชัยสู่คนเด้อเจ้า เจ้ามาเอาบุญบ่แม่นเจ้ามาเล่น เห็นบุญละทานจ่ายแม่นบ่แม่ใหญ่ โอ้ย จั่งแม่นเจ้าดีหลายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตนเจ้าจั่งแม่นดี ตัวของผมสิได้ไขกล่าวซี้สู่สวยอำนวยพร ข้าขออาวรณ์สุขทุกข์กายหายเสี้ยง อย่าได้เคียงคำฮ้อน อาวรณ์ฮ้อนเฮง ให้ใจเจ้าใสเปล่งปลั่ง อย่ามียามโศกเศร้าเหงาห่วงแต่อย่างใด คันแม่นเจ้าอยู่ใต้มนุษย์โลกสงสาร ให้ชื่นบานในชีวิต คิดหยังให้สมแฮง ถึงยามแลงหรือเช้าให้ซื้อง่ายขายดี เป็นเศรษฐีขายของให้มั่งมีเงินล้าน ให้เจ้าหมานเงินร่ำรวยหรูสู่สู่อย่าง ทางว่าข้าวเต็มสางเงินให้เต็มเอาเป๋า กระเป๋าเจ้าให้เต่งตึง ให้มันแตกตึง ตึง ตั้งแต่ใบพัน ให้มันแตกตึงๆ ตั้งแต่ใบแดง เจ้าสิแปลงเป็นเงิน จงเจริญไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่นี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ร่ำรวย มีเงินมีทอง คิดอันใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง สาธุ เจริญเด้อญาติโยมเอ้ย
ญาติโยม เอายายแม่มา ยายแม่ ยายเครือวัฒน์มา มาอวยพร เอา อบต.
แม่ อบต. มาแม่
อบต. อบต. ได้ลำบ่ หาหมองานให้ยายแม่เครือวัฒน์นั่นนี่ แล้วเป็ดเพิ่นมาอวยพรให้เฮามาโพสต์กันเลย จิบไม่สายมันไปอีก เอาเก้าอี้ก็ได้ มาเนี่ย เอาเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้
คุณยาย ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอนมัสการท่านเจ้าคุณนะครับ ผู้ที่พี่น้องลูกหลานได้สักการะบูชานะครับ ครับ ผมก็สิเว้าผญาบ่เป็นดอก ก็สิเอาเว้าตรงๆ โลด ครับ อีกบ่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ก็ปีเก่าก็จะจากไป ปีใหม่ก็จะเข้ามาเยือนเฮานะครับ ครับ สำหรับปีเก่า สิ่งใดมันบ่ดีก็ให้มันไปกับปีเก่า หรือว่ากับผมนะครับ ตัวแทนของพี่น้อง ได้ล่วงได้เกินพ่อแม่อ้ายชายน้องนุ่งลูกหลาน ก็ขออโหสิไปในปี 66 สำหรับปี 67 ก็สินำแต่สิ่งดีๆ เข้ามาสู่พี่สู่น้อง ก็ให้พี่ให้น้อง ให้พ่อให้แม่ ให้อ้ายให้ชายน้องนุ่ง อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาสู่ครอบครัวนะครับ ผู้เป็นข้าราชการก็ให้ได้ตำแหน่งสูงๆ ขึ้นไปนะครับ พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง เบิดทุกข์เบิดโศก เบิดโรคเบิดภัย ให้มีแต่คำว่าร่ำๆ รวยๆ บ่ให้มีหนี้มีสิน เบิดหนี้เบิดสินไปกับปี 66 นะครับ 67 ให้มีแต่ร่ำแต่รวย สร้างครอบครัวให้ฮั่งให้มี มั่งมีศรีสุข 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 ทุกผู้ทุกคนครับ
อบต. ก็บอกไปนี่เลยนะ เอาไมค์ให้ยายหนู ให้เราลำ เฮ็ดจั่งว่าบ่เฮียนมา
บ่ได้เรียนแล้วปู่ ติดไว้เสียเนาะ
แม่นอยู่แล้ว เอาลำ อวยพรให้พี่น้อง
บ่ลำดอกปู่ สิเว้าสองสามความหนึ่ง
สองสามความ
ค่ะ
โอ้ย มาบอกให้แล้ว เว้า เว้า
มื้อนี้ก็วันที่ 31 แล้วเนาะ อีกบ่โดน 2-3 ชั่วโมงก็สิแม่นปีใหม่ ก็เลยสิอวยพรปีใหม่ ด้วยในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ทุกท่านจงสุขี จงมีความสุข และโชคดี ตลอดปีและตลอดไปทุกๆ คน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเบิดสู่ผู้สู่คน ให้อยู่นำกัน มาวัดนำกันม่วนๆ โดนๆ เด้อ จ้า
ว่าง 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 อ๋อ เป็นอยู่ตลอดเนาะ มา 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 เว้าตลอดหลายคำอยู่ เอาคุณแม่เครือวันมา มาเว้า เดี๋ยวสิพาไปพระใหญ่ มา มา อวยพรให้พี่น้อง บ่ได้เตรียม บ่ต้องเตรียมยากดอก เว้าเอาโลด เอาไมค์ไปติดให้เพิ่นได้ล่ะเว้ย อันนี้ละ เอาไมค์มานำ เปิดไมค์เพิ่นนำเด้อ
ขออนุญาตค่ะคุณแม่
จ้ะ เซ่เด้มื้อนี้
เปิดไมค์แล้วค่ะ เปิดไมค์แล้วค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกนะคะ ท่าน กราบสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเด้อ ยายเครือ รู้สึกว่าย่างบ่เที่ยงมื้อนี้ เพราะว่าลูกพาไปสามพันโบก เมื่อวานนี่เราไปลงเรือ น้ำโขงมันไหลแฮงโพดละย้านแหม คิดย้านเจ้าของบ่มีชีวิตรอดกลับมานี่ มันหมุนอยู่จั่งซี้ ตายซื่อๆ คือสิมาเอายามเฒ่าแท้น้อ ว่าซั่น คันบ่ลงก็บ่ได้ เดี๋ยวลูกสิบ่ดีใจว่าแม่ไปแล้วบ่สามารถลง ก็เลยลงค่ะ แต่ว่าก็กลับมาได้อยู่ ก็สาธุนะ บุญคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ปกป้องคุ้มครองนะคะ สุขภาพก็บ่ดีดอกค่ะ ก็พ้อแต่หมอ อยู่แต่กับหมอ ก็ไปเรื่อยๆ ตามนี่ล่ะ จักสิเป็นจั่งฮอดไสล่ะเนาะ ฮอดไสก็ฮอดหั่นล่ะ ก็สาธุ กราบขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มีแต่ความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ อันดับแรก เอาสุขภาพก่อนค่ะ ให้แข็งแรงแล้วก็สิดีเบิดสู่อันสู่แนวค่ะ แต่ว่าก็มีแต่ผู้แข็งแรงอยู่ดอก คันผู้เพิ่นมีแต่เข้าวัดเข้าวาจั่งซี้ มีแต่ผู้มีบุญ ยายเครือก็ฮู้ได้ว่าเจ้าของมีบุญ เพราะว่าป่วยนี่ อาการป่วยนี่มันบ่น่าสิอันนั้น แต่ว่าก็ค่อยๆ อันนั้นไปนะ คิดไปคิดมาว่า เออ บุญมีอีหลีตั๊วนี่ว่าซั่น ก็เลยพออยู่นะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็อยู่กับบุญเด้อค่ะเด้อ สาธุ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปกป้องคุ้มครองทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลำยาวหลาย
ให้มหาไกรศรี
เอ้า
มหาไกรศรีแหล่อวยพรจักสองสามคำ เดี๋ยวเอาไว้แหล่ตอนท้ายอีกเนาะ
อายุนั้นขอให้ยืนยาวมั่นนะ พันวาสาเป็นขนาดสักการะให้ล่วงเข้าถึงเฒ่าวอนพานนะ วันนานั้นขอให้สีใสเหลี่ยม คือดังทองดอกทั้งแท่ง คือดังอินแต่งแป้งไว้ คันใสเหลี่ยมอยู่บ่เศร้านะ คันว่าแก่หรือเฒ่าอย่าตกต่ำดำหมอง ให้เจ้าของกายีอยู่ไปอย่าหมองเศร้านะ ลามพลานั้นก็ให้มีกำลังแฮงกล้า คือไพศาลสร้างใหญ่ ปราบหมู่ภัยพยาธิให้โจรกาได้พ่ายพังนะ แม่นสิหนาวหนออยู่ยังเขตถิ่นโอเคหา เหลือสิเที่ยวไปมาไปขายค้านะ สุขสำราญอย่ามีเศร้านะ โรคก็อย่ามาพาน มารก็อย่าได้มี ผีก็อย่าได้เกาะ เคราะห์ก็อย่าได้ใกล้ ไกลข้างห่างก็อยู่นะ สุขานั้นขอให้สุขยิ่งล้ น โรคก็อย่ามาพาน มารก็อย่าได้มี ผีก็อย่าได้ก่อ เคราะห์ก็อย่าได้ใกล้ ให้ไกลข้าง อ่างกะโยมนะ ขอให้ได้ตุ้มมา พ่อแม่ให้ได้ดูแล พี่และน้องได้ยืนมาน โก สัวโค เด้อ
ในวาระพิธีจะขึ้นปีใหม่ในอีกชั่วโมงข้างหน้านี้ อาตมาภาพขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ขอให้มาปกครองคุ้มครองญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาสู่ผู้สู่คน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไร้ทุกข์ ไร้โศก ไร้โรค ไร้ภัย ไร้อันตรายใดๆ ทั้งสิ้นทั้งปวง ตลอดในปีใหม่นี้เทอญ สาธุ
อีหล่าน้อย มาอวยพรหน่อยไหม มา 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 มาไว้ มานี่ มานี่ มา ลูก นี่มานั่ง มานั่งหน้านี่ มาทั้งสองคนนั่นแหละ มา มาแล้ว แล้ว มาอวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไว้ เอานั่งลงนั่งนี่ไว้ อ้าว เอาไมค์ไปบัดนี้ เอาไมค์ไป นี่ นี่
ทั้งสองอัน ทั้งสองอัน
อวยพร อวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไว้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ข้าพเจ้าเพียงผู้เดียว ว่าไป เอาบ้านเราไว้ อวยพร
ขออวยพร ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขเข้ามา ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ
เอาไป
ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และร่ำรวย ลูกหลานนานๆ ค่ะ
เก่ง เก่ง
เก่ง เก่ง เก่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าได้เปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนกาแฟของท่านดอก
ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าได้เปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนกาแฟของท่านดอก
ไป ดีแล้ว ดีแล้วเนาะ ผู้สูงอายุก็ได้เว้า ยุวชนก็ได้เว้า พระก็ได้เว้า โยมก็ได้เว้า ได้อวยพรให้กันและกันเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องดี ต่างคนต่างแผ่กระแสจิตที่สะอาดบริสุทธิ์เนาะ ต่อกัน ก็เป็นพลังเนาะ เป็นพลังงาม เป็นพลังแห่งบารมีเนาะ อยู่ดีมีสุข เดี๋ยวจะเดินทางไปสวดมนต์นำหลวงพ่อพระใหญ่ อยู่พุทธสถานครบรอบ 60 ปี พวกเฮาก็พักผ่อนจักหน่อย มีบ่ล่ะ มีน้ำปานะบ่ล่ะ อยู่ไสล่ะ โอ้ อยู่ข้างบนเนาะ มีกาแฟ มีโอวัลตินเนาะ แล้วก็จั่งค่อยให้ไกรศรีพาสวดพาเว้าจักหน่อย อีกยกหนึ่ง คิดว่ายกที่ 3 ก็พอดีล่ะ เหลือจักชั่วโมงสุดท้ายสวดมนต์ เป็นการสวดมนต์ สวดมนต์ยาวเลยบัดเนาะ จนฮอดเกณฑ์เขาพุ้นล่ะเนาะ เกณฑ์เขาก็คือเที่ยงคืนไปเนาะ ถือเป็นมื้อใหม่ ตามประเพณีเพิ่นไป เฮาก็จั่งไปตีฆ้องตีกลองอนุโมทนา
คำพ่อหลวงที่เคยสอนสั่ง เคยฝากความหวังด้วยกัน